สวัสดีครับ TaokaeYAI นะครับ วันนี้จะมาสอนเกี่ยวกับการลงทะเบียนประกันสังคมสำหรับนายจ้างนะครับ ที่จะต้องยื่นแจ้งผู้ประกันตนหยุดงานชั่วคราวที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของไวรัสโควิดนะครับ ซึ่งทางสำนักงานประกันสังคมได้จัดทำคู่มือไว้ให้นะครับ อาจจะเป็นของเก่าหน่อยนะครับ ยังไม่ได้อัปเดต แต่ก็จะมาสอนวิธีการทำกันนะครับ เพราะว่าทางสำนักงานประกันสังคมมีการเปลี่ยนแปลงหน้าเว็บใหม่ คลิปเก่าที่ผมเคยสอนไปแล้วนั้นใช้ไม่ได้แล้วนะครับ อันนี้เป็นของใหม่เลยต้องทำใหม่เลยนะครับ มาดูกันว่าเปลี่ยนแปลงยังไงและยุ่งยากมากแค่ไหนนะครับ อันนี้นะครับเป็นหน้าตาของแบบฟอร์มอิเล็กทรอนิกส์นะครับที่เราต้องมาทำธุรกรรมผ่านอินเทอร์เน็ตกันนะครับ โดยอันนี้เป็นหน้าเว็บไซต์ใหม่นะครับ จะเห็นได้ว่ามี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะครับ มี แปด ช่องนะครับ ส่วนของเก่าที่เป็นคู่มืออันนี้จะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ช่องนะครับ มาดูกันว่าต้องเริ่มจากไหนกันบ้าง เริ่มแรกเลยก็กดที่ขอทำธุรกรรมผ่านอินเทอร์เน็ตนะครับ ซ้ายมือด้านบนนะครับ ปุ่มแรกเลย อันนี้นะครับ ขอทำธุรกรรมผ่านอินเทอร์เน็ต มาดูหน้าเว็บจริงนะครับ อันนี้นะครับ ขอทำธุรกรรมผ่านอินเทอร์เน็ต คลิกเลยนะครับ เสร็จแล้วก็จะเป็นหน้านี้นะครับ ให้คลิกคำว่า นายจ้างได้อ่านข้อตกลงและเงื่อนไขโดยละเอียดแล้ว แล้วก็คลิกดำเนินการต่อนะครับ เสร็จแล้วก็กรอกรายละเอียดตามที่มีช่องให้กรอกเลยนะครับ สังเกตดอกจันสีแดงนะครับ ด้านหลัง ที่มีดอกจันสีแดงนี้คือให้ใส่ให้หมดเลยนะครับ ห้ามข้ามนะครับ เลือกจังหวัดอะไรก็เลือกไปนะครับ พวกนี้ดอกจันสีแดงต้องใส่ให้หมดเลยนะครับ อีเมลต้องใส่ด้วยนะครับ เพราะว่าเมื่อกรอกรายละเอียดเสร็จทางเจ้าหน้าที่ก็จะส่ง username password มาทางอีเมลนะครับ ไม่รองรับ Yahoo นะครับ มี Gmail หรือว่า Hotmail ก็ใส่ไปนะ โทรศัพท์มือถือด้วยก็ดีนะครับ ถึงแม้จะไม่มีดอกจัน เดี๋ยวกลับไปที่คู่มือนะครับ เขาให้กรอกอะไรกันบ้าง อันนี้นะครับ ตาม step ที่บอกไปแล้ว ให้ใส่รายละเอียดนะครับ นี่ครับ ในส่วนตรงนี้ก็ต้องติ๊กด้วยนะครับ ว่าจะทำธุรกรรมอะไรนะครับ แจ้งการเข้าออก แจ้งเปลี่ยนแปลงข้อเท็จจริง หรือว่าส่งข้อมูลเงินสมทบ ชำระเงินสมทบ รายงานค่าจ้าง ติ๊กให้หมดเลยนะครับ สาขาในการทำธุรกรรม สำนักงานใหญ่ สำนักงานใหญ่สาขาทั้งหมด เลือกสำนักงานใหญ่สาขาทั้งหมดนะครับ ตรงนี้สังเกตดีๆนะครับ ตามภาพให้กรอกตามภาพเลยนะครับ ไปดูที่หน้าเว็บจริงนะครับ ตัวนี้ให้กรอกตามภาพนะครับ หนึ่ง โอ พี เก้า สอง เจ็ด ก็ใส่ไปนะครับ ถ้าใครอ่านไม่ชัดก็กด refresh ตรงนี้ได้นะครับ ภาพจะเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนไปเรื่อยๆครับ ถ้านี้อ่านชัดเจนแล้วนะครับ ก็ให้พิมพ์ไปเลยนะครับ หนึ่ง อาร์ ดี เอ เอ็กซ์ สี่ นะครับ ถ้าอ่านไม่ชัดเจนก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ เสร็จแล้วก็กดดำเนินการต่อนะครับ เมื่อเสร็จแล้วระบบก็จะแสดงหน้าจอยืนยันการส่งข้อมูลและส่งข้อมูลการลงทะเบียน พร้อมทั้งเอกสารสปส หนึ่งขีดศูนย์ห้า นะครับ ที่ใช้ได้ทำ ที่ผู้ใช้ได้ทำการกรอกผ่านระบบรวมทั้งเอกสารข้อตกลงและเงื่อนไขให้ทางอีเมลนะครับที่ได้ลงทะเบียนไว้เพื่อให้ผู้ใช้นำไปยื่นกับประกันสังคมพร้อมเอกสารแนบอื่นๆที่จำเป็นนะครับหลังจากนั้นสำนักงานประกันสังคมก็จะอนุมัติคำขอมีบัญชีผู้ใช้เพื่อทำการธุรกรรมผ่านอินเทอร์เน็ตของท่านแล้ว ระบบจะส่งชื่อบัญชีผู้ใช้งานและรหัสผ่านทางอีเมลนะครับที่ได้ลงทะเบียนไว้ การเข้าสู่ระบบครั้งแรกระบบจะให้ทำการเปลี่ยนรหัสและให้กรอกรหัสผ่านเดิมที่ได้รับผ่านทางอีเมลนะครับและรหัสผ่านใหม่ที่ต้องการเปลี่ยนและคลิกปุ่มบันทึกนะครับตามภาพนะ นี่นะครับก็จะเป็นแบบสปส หนึ่งขีดศูนย์ห้า นะครับคำขอทำธุรกรรมทางอินเทอร์เน็ต จะประมาณนี้ครับมีให้กรอก มีทั้งหมดสามหน้านะครับอ่านกันดีๆนะครับ เป็นขั้นตอนใหม่ที่ยุ่งยากมากเลยใช่ไหมครับมาดูหมายเหตุกันนะครับให้ท่านจัดส่งแบบสปส หนึ่งขีดศูนย์ห้า พร้อมเอกสารข้อตกลงและเงื่อนไข ที่ลงลายมือชื่อให้สำนักงานประกันสังคมทุกแห่งทั่วประเทศ เมื่อเจ้าหน้าที่ตรวจสอบเอกสารและบันทึกการอนุมัติแล้วท่านก็จะได้รับอีเมลแจ้งผลการอนุมัติพร้อมทั้ง Username และ Password ในวันเดียวกันนะครับ เป็นไงครับยุ่งยากไหมครับ ต้องส่งไปขออนุมัติก่อนนะครับเสร็จแล้วก็ต้องมากรอกรายละเอียดแล้วก็ส่งกลับไปเพื่อให้ได้รับ Username และ Password กลับมาอีกนะครับยุ่งยากหลายเด้งเลยนะครับอันนี้ พยายามทำความเข้าใจกันหน่อยนะครับ นี่นะครับเมื่อได้รับ Username และ Password มาเรียบร้อยแล้วนะครับก็ต้องเข้าไปหน้าเดิมนะครับ ตอนแรกเราคลิกที่ขอทำธุรกรรมผ่านอินเทอร์เน็ตใช่ไหมครับพอเราได้ Username Password มาแล้วเราก็ต้องมาแจ้งผู้ประกันตนหยุดงานชั่วคราวนะครับเพื่อส่งผลประโยชน์ให้ลูกจ้างของเรานะครับเมื่อคลิกไป ก็จะมีให้ใส่ Username Password ตรงนี้นะครับ ในส่วนตรงนี้ยังไม่มีคู่มือออกมานะครับเพราะว่ายังเป็นเมนูใหม่อยู่ถ้ามีคู่มือออกมาแล้วเดี๋ยวทางผม TaokaeYAI จะมาทำคลิปให้ดูอีกทีนะครับเพราะว่าตอนนี้ยังไม่มีข้อมูลอะไรเลยนะครับใหม่มากเลยเพราะนั่นแหละครับระบบประกันสังคมมันจะช้าก็ตรงนี้แหละครับใครที่เป็นนายจ้างสถานประกอบการนะครับก็พยายามทำความเข้าใจแล้วก็รีบเร่งดำเนินการนะครับเพราะว่าเขาเร่งมากันแล้วลูกจ้างก็จะอดตายกันหมดแล้วยังไง TaokaeYAI ถ้ามีอะไรจะมาอัปเดตให้ฟังอีกทีนะครับวันนี้กดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยสวัสดีครับ